บ้านเดี่ยวหน้ากว้าง สี่ ห้องนอนหลังใหญ่
สิบนาทีถึงสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วง
เริ่มต้น ห้าจุดเก้าเก้า ล้านบาท มีห้องอเนกประสงค์ทุกหลัง
หน้าตาจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราสองคนนะคะก็อยู่กันที่โครงการ
อืม
Mitti Chaiyapruek Wongwaen ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดนนทบุรี ใกล้ทางหลวงสาย สามสี่ห้า นั่นเองค่ะ
อ่ะสำหรับโครงการนี้นะครับ
อืม
พัฒนาโดยบริษัท Sammakorn จำกัดมหาชนครับผม
เอ๊ะชื่อเนี้ยเหมือนโอเคยได้ยินมานานมากแล้วนะ
อ่าบริษัทเขาทำมานานแล้วนะ ห้าสิบสอง ปีเลยด้วย ปีนี้นะครับจะมีการปั้นแบรนด์ใหม่ถึง เจ็ด แบรนด์ด้วยกัน
ค่ะ
ระดับตั้งแต่ราคากลางๆ ไปจนถึง super luxury เลยด้วย
แน่นอนโดยมิตินะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ใหม่เหมือนกัน แล้วแบบบ้านเขาเนี่ยก็ใหม่ทั้งหมด
อืม
โดยราคาเนี่ยพี่แป๊กจะอยู่ที่ระดับกลางๆ
อืม
เริ่มต้นที่ ห้าจุดเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นเอง
สำหรับแบรนด์มิตินะครับเขาบอกว่าจะทำอยู่ด้วยกัน สามโครงการที่นี่เนี่ยจะเป็นที่แรกครับ
อืม
ก็คือ Mitti Chaiyapruek Wongwaen ครับ
แล้วบ้านดีๆ ราคาดีๆ แบบนี้ คุณพี่จะไม่ซื้อจริงๆ หรือคะ หรือคะ หรือคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเบรกก่อนให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปดูแบบบ้านก่อนครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยไหม
อืม ไปดูกันค่ะ ก่อนที่โอจะพาทุกคนแล้วก็พี่แป๊กเนี่ยเข้าไปดูบ้านตัวอย่างนะคะ ขอพูดถึงข้อมูลให้ทุกคนได้รู้กันนิดนึง
อืม
โครงการมิติเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ประมาณ ยี่สิบหก ไร่ มีบ้านทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก หลัง ในส่วนของแบบบ้านเนี่ยจะมีให้เลือกถึง สอง ไทป์ด้วยกัน แบบแรกนะคะ จะเป็นแบบเมอร์แล็กซ์ แล้วก็แบบที่สองเป็นแบบเอมารินค่ะ
เมอร์แลกมีขนาดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ แล้วก็ สอง ที่จอดรถ เอมลิน มีขนาดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ แล้วก็ สอง ที่จอดรถค่ะ ซึ่งก็จะเป็นแบบบ้านที่เราจะพากันมาดูในคลิปนี้นั่นเอง
สำหรับคอนเซปต์โครงการนะครับจะมาในชื่อ Modern Semi Minimal ครับผม
อืม
จะเป็นการผสมกันระหว่างความโมเดิร์นและความมินิมอลอย่างลงตัว ภายใต้สโลแกนคือ Happiness Never Expire ครับผม
อืม เรียกได้ว่าอยู่แล้วแบบมีความสุขไม่หมดกันเลยทีเดียว ส่วนฟังก์ชันภายในนะคะ ก็จะมาพร้อมคอนเซปต์ Proxemic Space Matter ที่เน้นการจัดพื้นที่การใช้งานอย่างลงตัวค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าลงตัวขนาดไหนด้านในกันครับผมไปกันเลย
ตอนนี้นะคะ พามาอยู่กันที่หน้าแบบบ้านเอมารินแล้วค่ะ จะมีขนาดเริ่มต้นอยู่ที่
อืม
หนึ่งร้อยสามสิบหก ตารางเมตรแล้วก็บ้านเนี่ยหน้ากว้างประมาณ
ครับ
เก้าจุดห้า เมตรค่ะแถมตรงเนี้ยจะเป็นลานจอดรถสามารถจอดได้สองคันแบบสบายๆเลย
อืม ทีนี้สำหรับทางเข้าของตัวบ้านนะครับจะมีสองทางด้วยกันครับผมจะมีทางที่อยู่ด้านข้างโรงจอดรถแล้วก็บริเวณห้องนั่งเล่นครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงครับผม
อืม
ตอนนี้เรามาอยู่บริเวณทางเข้าของตัวบ้านแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นโถงทางเข้าที่สามารถจะทำเป็นตู้วางรองเท้า แล้วก็มีนั่งใส่รองเท้าตรงนี้ได้ด้วย ซึ่งเขาคิดมาค่อนข้างดี บ้านในราคาระดับกลางๆนะครับ จะไม่ค่อยมีบริเวณนี้มาให้สำหรับตัวบ้านนะครับ จะแยกออกเป็นสองฝั่งชัดเจน บริเวณทางฝั่งซ้ายของผมนะครับ จะเป็นส่วน common ครับผมที่จะเป็นห้อง living แล้วก็ห้อง dining ครับผม
ส่วนทางฝั่งนี้นะคะจะเป็นห้องอเนกประสงค์ที่ทางเจ้าของบ้านเนี่ยสามารถ adapt ปรับเปลี่ยนเป็นห้องต่างๆได้ เช่น ห้องนอนผู้สูงอายุ ห้องออกกำลังกาย หรือว่าอย่างโอเนี่ยจะชอบห้องซ้อมเต้น ก็เลยจะทำเป็นห้องซ้อมเต้นแทนค่ะ ในส่วนด้านข้างนะคะ จะเป็นห้องครัวค่ะ ที่เราเนี่ยสามารถกั้นทำเป็นครัวปิดได้ แล้วก็เดินออกไปอีกนิดนึงทางด้านหลังเนี่ยจะเป็นโซนซักล้างค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ชั้นสองแล้วนะครับผม ชั้นนี้เนี่ยจะมี สาม ห้องนอนด้วยกันครับ โดยเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ห้อง Master Bedroom ก่อนเลย ในส่วนของห้อง Master Bedroom นะครับ จะมีห้องที่ค่อนข้างกว้างครับผม วางเตียง หก ฟุตได้แบบสบายๆเลยครับ รวมถึงภายในห้องเนี่ยจะมีพื้นที่ Walk-in Closet ที่อยู่ติดกับห้องน้ำส่วนตัวภายในห้องด้วยครับผม
ในส่วนของห้องนอนอีกสองห้องนะคะ ก็จะอยู่ทางฝั่งด้านขวาของตัวบ้าน ซึ่งทั้งสองห้องเนี่ยจะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางค่ะ มีพื้นที่แต่งตัว สามารถวางโต๊ะทำงานได้ แล้วก็วางเตียง ห้าถึงหก ฟุตได้แบบสบายๆเลย ในส่วนของห้องนี้นะคะ ทางโครงการเนี่ยเขาจะจัดเอาไว้เป็นไอเดียสำหรับคนที่อยากใช้บริเวณนี้ในการจัดห้องทำงานค่ะ
หลังจากที่เราพาดูแบบบ้านเอมมาลีนแล้วนะครับ ตัวบ้าน หนึ่งร้อยสามสิบหก ตารางเมตรเนี่ย เรียกว่าใหญ่แล้วก็กว้างขวาง สามถึงสี่ คนอยู่ได้แบบสบายๆเลย เรียกว่าแบบถ้าลูกมาอยู่ที่นี่นะ อยู่ได้ยันจบมหาลัยเลยนะ
เรียกว่าคุ้มมากนะ เอาจริง
อืม ในเรื่องของการก่อสร้างนะครับ โครงการนี้เนี่ยจะใช้ระบบเสาคาน แล้วก็ผนังก่ออิฐมวลเบาครับผม ซึ่งจะดีกว่าบางโครงการที่ใช้ระบบ Precast ในแง่ของการรื้อทุบผนังหรือกั้นห้องใหม่เนี่ยจะไม่กระทบกับโครงสร้างหลักครับผม
การวางทิศทางของบ้าน หันทางตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งจะเป็นทิศที่โดนแดดน้อย แล้วก็รับลมได้ดีตลอดทั้งปี นอกจากนี้แล้วนะคะ โครงการนี้ก็จะมีความส่วนตัวกว่าหลายๆ โครงการในทำเลเดียวกัน เพราะว่าจะมีเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบหก หลังเท่านั้นเอง
และเดี๋ยวเราไปดูส่วนกลางกันต่อเลยครับ
พี่แป๊กรู้เปล่าว่าส่วนกลางของโครงการมิติเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะ
อืม ครับ
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่พื้นที่สีเขียวก่อนเลย
อืม
โดยพื้นที่สีเขียวนะคะ จะมีถึง สาม จุดด้วยกัน มีขนาดรวมกันถึงกว่า สามพัน ตารางเมตรค่ะ
สำหรับ Clubhouse นะครับจะอยู่บริเวณหน้าโครงการครับผมซึ่งมีหลายส่วนให้ใช้ด้วยกันครับผมเริ่มจากพื้นที่นั่งเล่นพื้นที่ฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำขนาด สี่คูณยี่สิบ เมตรที่แบ่งเป็นสระผู้ใหญ่และสระเด็กครับผมจากที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับตัวโครงการเนี่ยจะอยู่ใกล้กับทางหลวงสามสี่ห้าครับผม
ใช่
เข้ามาในซอยประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับโดยถ้าวิ่งมาจากในเมืองนะครับผ่านมาทางถนนราชพฤกษ์เนี่ยแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสามสี่ห้าตรงมาอีกนิดนึงจะมีถนน Local Road ที่เรียกว่าทางหลวง สี่ สี่ศูนย์หนึ่งสอง ครับ เข้ามานิดนึงเนี่ยประมาณ สี่ร้อย เมตร จะเจอโครงการอยู่ทางด้านซ้ายครับผมสำหรับเส้นทางสำคัญใกล้โครงการนะครับ ก็จะมีวงแหวนกาญจนาภิเษกที่สามารถไปรถไฟฟ้าสายสีม่วงได้ จะเป็นสถานีคลองบางไผ่ ใช้เวลาเพียง สิบสอง นาทีเท่านั้นสำหรับถนนราชพฤกษ์นะครับ จะห่างจากโครงการไปประมาณ สาม นาที หากวิ่งตรงราชพฤกษ์ไปเนี่ยจะไปถึงถนนสาทรได้เลยครับ จากโครงการถ้าจะไปโซนแจ้งวัฒนะดอนเมืองก็ไม่ไกลครับ เพราะสามารถขับตรงจากถนน สามสี่ห้า แล้วเลี้ยวเข้าถนนสะพานนนทบุรีบางบัวทอง ตรงไปต่อถึงถนนสงประภา สามารถไปสนามบินดอนเมืองได้ หากเลี้ยวบริเวณแยกสวนสมเด็จเข้าถนนติวานนท์แล้วเลี้ยวเข้าซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด สามสิบเก้า ก็สามารถไป Impact เมืองทองธานีได้ครับ
ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกของโครงการนะคะ ก็มีโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ เดอะคริสตัล พี ที ที ชัยพฤกษ์ เซ็นทรัลเวสเกต มีร้านสะดวกซื้อด้านหน้าโครงการ ในส่วนของโรงเรียนนะคะ ก็จะมีโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ โรงเรียนนานาชาติ ดี บี เอส นั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวบ้านโครงการมิตติชัยพฤกษ์วงแหวนค่ะ
ครับ
ถ้าหากว่าใครที่ดูแล้วเนี่ยชอบนะคะ สามารถกดไลค์ Subscribe ไลค์แชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ